อ่ะ วันนี้นะครับ ผมขอเปลี่ยนแนวหน่อย จะพาทุกท่านมาที่นี่นะครับ เพราะว่าวันนี้จริงๆผมมาดูแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่วันนี้คิดว่าจะมาตัดสินใจ คิดว่าน่าจะจองนะครับ โครงการนี้เขาเรียกโครงการชื่อว่า Alive นะครับ ไม่ใช่ Alive นะ อ่านได้ถูกนะครับ ที่สนใจโครงการนี้ตอนเพราะเขาโฆษณาว่าทั้งโครงการมันมีแค่ 6 หลัง นะครับ 6 หลังมันค่อนข้างจะเป็น private แล้วก็มันอยู่แถวเส้นลาดพร้าวใกล้รถไฟฟ้า ใกล้ Central Eastville นะฮะใกล้ CDC ซึ่งผมเองก็อยู่แถวนี้อยู่แล้วแหละแต่อยากจะ move เพราะว่ามาดูแล้วครั้งหนึ่งถูกใจเพราะมันตรงกับไลฟ์สไตล์ของผมอ่ะเดี๋ยวลองดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่ฮะ เขา นี่ยังมี 1 2 3 6 หลังเท่านั้นนะครับ อันนี้ก่อสร้างก็ใกล้จะเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในบ้านตัวอย่างก่อนเลยดีกว่า หลังเนี้ยที่ว่าผมสนใจจะมาจองโอเคครับหน้าบ้านเลยนะครับที่ชอบนะครับก็คือนี่สระว่ายน้ำนี่ดูสระว่ายน้ำไม่ใหญ่มากนะครับ ก็เหมาะสำหรับ อยู่กัน2คน3คนหรือมีเพื่อนมาปาร์ตี้ด้วย นะครับก็ได้เลยนะครับ ลงไปแค่แช่ไม่ได้เอาไปว่ายแบบออกกำลังเหมือนนักกีฬาไม่ต้องขนาดนั้นโอเคนะครับแค่นี้ผมก็happy ละโอเค เดี๋ยวไปดูข้างในบ้านกันเลยครับ ที่คิดว่าจะเลือกบ้านตัวอย่างนะเพราะว่าเขามี ทุกอย่างให้พร้อมแล้วนะครับ ก็อาจจะราคาสูงกว่าบ้านเปล่าสักเล็กน้อย แต่ก็ดีผมไม่ต้องมาเสียเวลาขนย้ายเอาเองนะฮะตรงนี้ก็น่าจะเป็นมุมหนึ่งที่ แฟนผมอาจจะชอบนะครับ เพราะชอบทำอาหารเตรียมอาหารเหมือนเป็น pantry เล็กๆกันนะครับ นี่มี sink นะครับ ล้างแก้วล้างจานนะครับ มีหัวเตา ตรงนี้นะครับ ครบหมด นี่ครับโต๊ะทานข้าว โต๊ะทานข้าว เนี่ยเขามีแก้วไวน์อะไรให้ผมมีจานให้ผมเรียบร้อยเขาบอกยกไปหมดนี่เลย ถ้าซื้อบ้านตัวอย่าง นะครับ แล้วก็นี่ครับโซนที่เป็นเขาเรียก living นะครับ living room ก็คือนั่งเล่น ก็จะมองออกไปเห็นสระน้ำนะฮะด้านหลังก็เป็นสวนเล็กๆนะครับ ดูทีวีตรงนี้ได้นั่งเล่นได้เพื่อนๆมาได้ นะครับ ตรงนี้มีห้องน้ำ นะครับ ชั้นล่างมีห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำโอเค สะดวกสบายนะครับ นี่ครับไฮไลท์แรกนะครับ ที่ผมชอบโซนนี้ที่สุดคือบริเวณชั้นลอยนะครับ นี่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 โอเคนะครับ ผมเป็นคนชอบดื่มไวน์ทุกท่านที่เป็น FC น่าจะรู้อยู่แล้ว นี่น่าจะเหมาะกับผมที่สุด นะครับ นี่เพื่อนๆมานั่งชิมไวน์ taste ไวน์กันตรงนี้ได้เลย นะครับ นี่เป็นมุมที่ชอบต้อง จัดจากมุมนี้นะครับ นี่ สามารถมองลงไปเห็นบริเวณ living room นะครับ มันทำให้รู้สึกโปร่งนะครับ โปร่งโล่งนะครับ ดูแล้วไม่อึดอัดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ที่ชั้น 2 ผมเรียกว่าชั้น2นะฮะไม่ใช่ชั้น 3 เพราะว่าตรงนี้ผมเรียกว่าเป็นชั้นลอยแล้วกันเดี๋ยวไปดูกันครับ และนี่ครับอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ก็คือห้องนอนนะครับเป็น master bedroom นะครับ คนนอนดึกอย่างผมต้องการการพักผ่อนที่เพียงพอที่ดีๆนะครับ นี่ห้องใหญ่ นะครับ แล้วก็นี่มีจอ LED ซึ่งอันเนี้ยเขาแถมให้ผมด้วยนะครับ ถ้าผมซื้อบ้านตัวอย่าง นะครับ แล้วก็นี่ครับ นี่ ห้องนี้นะครับ เป็น walk in closet นะครับ ซึ่งเวลาผมแต่งตัวออกไป เขาเรียกอะไรนะ ทำคอนเทนต์นะครับสามารถที่จะใช้บริเวณโซนนี้ได้เลยนะครับและนี่ห้องน้ำครับ มีโซนเปียกโซนแห้งแบ่งกันเรียบร้อยนะครับมี shower ด้านนี้นะครับมี sink อยู่ 2 อันเลยนะครับโอเคเป็นไงครับเดี๋ยวยังมีอีก 2 ห้องนอนด้านบนโอเคเรามาถึงชั้น 3 หรือว่าชั้นสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูชั้นบนนี้ยังมีอีก 2 ห้องนอนจริงๆไม่ใช่2ห้องนอนเรียกว่า 2 ห้องดีกว่าคือ 1 ห้องทำงานนี่ห้องนี้ครับ ห้องทำงานห้องนี้ผมจะเอาไว้คิดคอนเทนต์นะครับคิดคอนเทนต์เวลาทำงานก็ค่อนข้างจะสงบดีนะครับเพราะอยู่ชั้นบนไม่มีใครมายุ่งนะครับโอเค แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งห้องนะครับคือห้องนี้ครับ อ๋อเดี๋ยวลืมบอกห้องนี้มีห้องน้ำด้วยนะครับชั้นนี้มีห้องน้ำ ติดกับห้องทำงานนะครับ แล้วก็ ยังมีอีกหนึ่งห้อง นะครับ ห้องนี้เป็นห้องของ น้องๆนะครับคุณหนูๆถ้าเกิดใคร มีลูกนะครับแต่ว่าผมไม่มีแล้วก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวผมจะดัดแปลงห้องนี้ไปทำอย่างอื่นก็อาจจะไว้สำหรับเพื่อนๆที่มาปาร์ตี้ที่บ้านแล้วก็เมากลับไม่ได้นะครับเมาไหมครับก็ให้นอนห้องนี้เลยก็จะมีห้องน้ำแยกด้วยนะครับ ชั้นบนเนี่ยชั้น3นี่ก็จะมี2ห้องนะครับห้อง1ห้องทำงาน1ห้องนอนแล้วก็2ห้องน้ำ โอเคนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวผมไปคุยกับเซลล์ต่อนะครับว่าจะมีเงื่อนไขดีๆไงจริงๆแล้วที่มาทำคลิปวันนี้เขาไม่ได้จ้างนะครับเราไม่ได้ลดราคาอะไรพิเศษให้กับผมด้วยนะครับแต่ว่าผมเลยขอว่าถ้าผมชวน FC ผมมาอยู่เป็นเพื่อนบ้านผมเขาจะมีข้อเสนอพิเศษให้ถ้าใครสนใจโครงการนี้มาดูได้ที่ลาดพร้าว87 แยก 4 ชื่อโครงการว่า Alive นะครับแล้วก็บอกว่ามาจากพ่อมดไกด์เดี๋ยวเขามีของแถมของแจกของลดราคาอะไรพิเศษให้ผมบอกว่าตรงนี้ไม่ต้องให้ผมยกให้กับ FC ผมแล้วกันถ้าใครสนใจมาอยู่เป็นเพื่อนบ้านผมโอเคครับเจอกัน